สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง มาพ้อกับ Yai Toy อีกแล้วค่ะ หายไปหลายมื้อหลายเว็นนะคะ ไม่มีคลิปกิน <laughs> Yai Toy บ่มีเมนูอิหยังพี่น้องจ๋านะ ก็มีแต่เมนูแขกซุมื้อซุเว็น Yai Toy กะกินธรรมดาไป บ่ได้เอามาลงคลิปให้เบิ่งเนาะจ้าเนาะ มื้อนี้กะเลยทำลาบเนื้อบดนะคะ ก็ไม่รู้จะเป็นยังไง แต่กะซิมเบิ่งแล้วกะรสชาติกะโอเคอยู่ค่ะพี่น้องจ๋า ผักล้นถ้วยล้นจานพี่น้องจ๋า อันนี้ผักกระถินไปเก็บมาว่าหั่น มาเด้อจ้า มากินข้าวแลงนำกัน เบิ่งฮ้อนหน้าเหลี่ยมยุบๆ อยู่ในครัวพี่น้อง กินในครัวนี่ล่ะจักคราวหนึ่งเนาะ มาเด้อ ข้าวแลงพาแลงต่างแดนพี่น้องจ๋า แทนแทน ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว ได้กินข้าวเหนียวอีกแล้วจ้า มื้อนี้มาเด้อค่ะเด้อ ข้าวแลง Yai Toy พี่น้อง สิทุ่มหนึ่งแล้ว ฟ้าแจ้งจ่างป่างอยู่ข้างนอก <laughs> แต่ว่าก็ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ มื้อนี้องศาร้อนเพิ่มขึ้นนะคะ พี่น้องจ๋า มา มา มากิน เว้าไปเว้ามาเป็นนาทีอีกแล้ว ลาบเนื้อบดพี่น้องจ๋า ตอนแรกอันคิดว่าสิเฮ็ดแป้งทอด อันน้องๆ แนะนำมา สรุปแล้ว Yai Toy บ่เฮ็ดแล้วแป้งทอด มันฮ้อน ในครัวมันฮ้อนนะคะ ไม่ทอดไม่เทิดแล้ว ลาบเสร็จก็กินเลยนี่แหละ ง่ายๆ มา หอม บ่มีสะระแหน่ บ่มีผักชี สีเขียวๆ บ่มีเลย ใส่แต่หอมแดงกับหั่นพริกใส่กับใบมะกรูดแห้งพี่น้องจ๋า ดัดแปลงเอา เครื่องบ่ครบก็แซ่บดอก ได้กินพริกกินข้าวคั่ว กับมีผงนัว เปลือกบักนาวกัดกับ อยากกินก้อยเนาะ ยวด แซ่บอยู่ โอเคไหม ยายซ้อมอยู่ <laughs> มื้อนี้กล้องคือเป็นหน้านวลปุยลุย หน้าฮ้อนแล้วผิวมันเข้มขึ้นเองพี่น้องจ๋า ดีดี บ่ต้องไปอาบแดด เพราะว่าอยู่นี่มันฮ้อนอีหลี ผิวนี่ นั่งอยู่ในบ้านก็อบแล้ว <laughs> เอามาหลายๆ ปานสิกินหมด ลูกโดดใหญ่ มันบ่ค่อยเผ็ดแฮง <coughs> กินกับแนวสิก็แซ่บ กล้องเป็นมนๆ บ่พี่น้อง หอมแดง เผ็ดขึ้นดังเลยค่ะ หั่นพริกแดงให้ อ่ะ คำใหญ่ๆ คือเขานะ เข้ากันอยู่ ฮ้อน ฮ้อนปีใดก็จ่มปีนั้นแหละ Yaiต้อย ธรรมดาของมนุษย์เนาะ แซ่บ มีทอดไข่นำ แจ่วก็มี ย้านบ่เผ็ด กินบ่ได้ก็ฟ้าวนำเวลาพี่น้อง บ่อยากให้คลิปยาว แต่ปานนั้นก็ 4 นาที 5 นาที